มีเรื่องไปแจ้งที่บริเวณ นะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติชัยนาทมุนีนะครับ
ครับ
หัวหน้าพิพิธภัณฑ์นั้นมาแจ้งความกับตำรวจนะครับว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปฉกวัตถุโบราณในพิพิธภัณฑ์นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ52 รายการ 61 ชิ้น คนที่ไปแจ้งความก็คือหัวหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับคุณเสน่ห์ประกอบทองนะครับ มีที่หายไปเนี่ยมีงาช้างแบบศิลปะรัตนโกสินทร์ขนาดยาว 105 เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง 11 เซนติเมตรรอบงา 32 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเป็นงาของสมเด็จพระพุทธจารย์นวมอดีตเจ้าอาวาสวัดอนงคารามกรุงเทพมีเหรียญกษาปราคา 1 บาทด้านหนึ่งมีพระพุทธรูปรัชกาลที่ 5 และมีอักษรว่าสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ มีเหรียญกษาปราคา 1 บาทด้านหนึ่งมีพระบรมรูปรัชกาลที่ 6 และมีอักษรว่ามหาวชิราวุธสยามินคือเหรียญโบราณเลยล่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็ยังมี อะไรหายไปอีกมากมายนะครับรวมแล้วเนี่ย61 ชิ้นนะครับ ซึ่งตำรวจก็ต้องเร่งติดตามจับแล้วก็เอาของคืนมาให้ได้ทางกรมศิลป์นะครับโดยอธิบดีกรมศิลปากรท่านสหวัฒน์แน่นหนาบอกว่าน่าจะเป็นคนในนะครับเพราะว่าไม่มีร่องรอยการทุบหน้าต่างการแงะหน้าต่างการทุบกระจกไม่มีเลย
ครับ
ก็สั่งการให้ทางรองอธิบดีกรมศิลป์นะรีบไป ตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกับทางตำรวจนะครับแล้วก็รีบเอาคืนกลับมาโดยเร็วที่สุดถ้าประชาชนที่พบเห็นโบราณวัตถุหรือบุคคลต้องสงสัยสามารถแจ้งมายังกรมศิลป์ได้นะครับการขโมยโบราณวัตถุในพิพิธภัณฑ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยส่วนใหญ่จะพบว่าเป็นคนในที่ลักลอบโจรกรรมเองนะครับฉะนั้นต่อไปเนี่ยนอกจากจะต้องมีเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยแล้วก็ต้องตรวจสอบสืบประวัติผู้มาทำหน้าที่เป็นรปภ.ด้วยนะฮะ
อืม
นี่ฮะปัจจุบันนี้นะครับ กรมศิลปากรมีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติทั้งหมด 44 แห่ง
ครับ
นะฮะ44 แห่งส่วนใหญ่ก็เปิดให้เข้าชมวันพุธถึงวันอาทิตย์ปิดวันจันทร์และวันอังคาร
อืม
นะฮะ
ไม่มีร่องรอยงัดแงะเลย
นั่นน่ะสิฮะ
อืม
แล้วไม่มีกล้องวงจรปิดหรือยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ
อืมอืม
ทราบหายหลายชิ้นนี่นานยังครับ หายมานานยังครับ
61 ชิ้นนะฮะ
ครับ
ใครไปรับซื้อไว้ก็โทษหนักแหละโทษหนักแน่นอนนะฮะ
ผิด อืม